นางอรัญญา กิมภิระ เกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2504 เป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ บิดาคือนายอุทัย จันกลม มารดาคือนางสง่าศรี จันกลม ประวัติการศึกษา ปี 2517 สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมงคล ปี 2520 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม ปี 2522 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเบญจมราชาลัย ปี 2526 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีบัญชีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปี 2548 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง
งานหนักก็พักสักคราว วันใดที่ใจสุดเหงา
ด้านครอบครัว สมรสกับนายณรงค์ กิมภิระ มีบุตรจำนวน2คน คนที่หนึ่ง นางสาวอรุณโรจน์ กิมภิระ อายุ 34 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสำนักวิชาการจัดการ สาขาอุตสาหกรรมการบริการ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คนที่สอง นางสาวอรุณรัตน์ กิมภิระ อายุ 25 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยศิลปะ สื่อ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2526 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนสารพัดช่างลำปาง ปี 2534 ถึง 2539 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 วิทยาลัยสารพัดช่างลำปาง ปี 2539 ถึง 2547 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ ระดับ 7 วิทยาลัยการอาชีพเกาะคา ปี 2547 ถึง 2554 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างลำปาง ปี 2554 ถึง 2556 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยการอาชีพแม่สะเรียง และปี 2556 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยการอาชีพจอมทอง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ พุทธศักราช 2532 จตุถาภรณ์ช้างเผือก พุทธศักราช 2534 ตริตราภรณ์มงกุฎไทย พุทธศักราช 2539 ตริตราภรณ์ช้างเผือก พุทธศักราช 2541 ทวิติยาภรณ์มงกุฎไทย พุทธศักราช 2545 ทวิติยาภรณ์ช้างเผือก พุทธศักราช 2551 เหรียญจักรพรรดิมาลา
คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยัง ข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้าง
ผู้อำนวยการอรัญญา กิมภิระ มิเคยละอุปสรรครักต่อสู้ เอาชนะพากเพียรฝึกเรียนรู้ จากเป็นครูสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการ 38 ปีรับราชการงานของรัฐ ปฏิบัติเป็นแบบอย่างทางศึกษา เป็นผู้บริหารใจรักนักพัฒนา ช่วยนำพาวิทยาลัยให้เจริญ อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้ค่ำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำนึง ความลึกซึ้งจึงอาวรณ์ก่อนอำลา ขอไตรรัตน์คุ้มครองให้ผ่องใส ทั้งกายใจให้สุขไร้ทุกขา ขออัญเชิญทวยเทพเหล่าเทวา ช่วยรักษาคุ้มครองท่านตลอดไป
แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาที คอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยัง ข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดู